4 เมษายน 190 ตั๋งโต๊ะสั่งให้กองทหารอพยพพระเจ้าเฮียนเต้ พระราชวงศ์และประชาชนออกจากลั่วหยางไปฉางอัน ก่อนจะเผาเมืองหลวงเก่า 4 เมษายน 801 จักรพรรดิหลุยส์ผู้ศรัทธายึดบาร์เซโลนาจากชาวมัวร์หลังการล้อมนานหลายเดือน 4 เมษายน 1581 สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 แต่งตั้งฟรานซิส เดรกเป็นอัศวิน หลังจากเดินเรือรอบโลกสำเร็จ 4 เมษายน 1660 พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 2 แห่งอังกฤษประกาศคำประกาศเบรดา ให้คำมั่นให้อภัยโทษทั้งฝ่ายราชวงศ์และฝ่ายตรงข้ามจากสงครามกลางเมือง 4 เมษายน 1796 จอร์จ คูเวียร์กล่าวบรรยายเกี่ยวกับบรรพชีวีวิทยาครั้งแรก 4 เมษายน 1814 จักรพรรดินโปเลียนสละราชสมบัติแบบมีเงื่อนไขครั้งแรก และตั้งนโปเลียนที่ 2 ขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส 4 เมษายน 1818 รัฐสภาสหรัฐรับรองธงชาติที่มีแถบสีแดงขาว 13 แถบและดาว 20 ดวงแทนจำนวนรัฐในขณะนั้น 4 เมษายน 1841 ประธานาธิบดีวิลเลียม เฮนรี แฮร์ริสันเสียชีวิตด้วยโรคปอดบวม กลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกที่เสียชีวิตขณะดำรงตำแหน่งและมีวาระสั้นที่สุด 4 เมษายน 1882 ตั้งโรงเรียนสุนันทาลัยเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่สมเด็จพระนางเจ้าสุทธาสินีรัตน์ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชินี